ทำง่ายอร่อยครับวันนี้มาทำไข่เจียวหมูสับกันครับ จะใช้ไข่4ฟองนะครับแล้วก็มี หมูสับประมาณ1ขีดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเบกกิ้งโซดาเนี่ยครับตัวนี้จะทำให้หมู เนื้อเขานุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ฟูตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย พริกไทยนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตีไข่กันก่อนครับ ตามด้วยหมูสับนะครับประมาณ1ขีดนะฮะ แล้วก็พริกไทย ถ้าใครไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เบกกิ้งโซดานะครับใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตีไข่นะครับ ให้หมูมันกระจายตัวในไข่นะฮะ อย่าให้จับเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวจะไม่สุก เพราะส่วนมากทอดพวก ไข่เจียวที่มีหมูสับเนี่ยนะครับหรืออย่างอื่นนะฮะเวลาทอดแล้วมันจะตรงกลางส่วนมากจะดิบนะครับ ต้องตีให้กระจายตัวให้ดีเลยนะครับ เอาละครับ ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็ตีอีกทีนะครับก่อนที่จะลงในกระทะนะครับเพื่อให้หมูมันกระจายตัวนะครับ เสร็จแล้วพยายามเกลี่ยตรงกลางนะครับ เดี๋ยวพี่ทำแบบนี้นะครับเพื่อให้ตรงกลางมันสุกนะครับ ถ้าเราทอดไปเฉยๆเนี่ยโดยไม่ไป เขี่ยตรงกลางนี่นะครับ ไปกวนตรงกลางเนี่ยมันจะดิบนะฮะ คือไข่มันสุกแล้วนะครับแต่ตรงกลางก็ยังดิบอยู่ เอาละครับ เดี๋ยวจะกลับไข่นะครับดู ส่วนหน้าของมันนี่มันเริ่มเกาะตัวนะครับแล้วก็จะ กลับไข่โดยใช้จานนะฮะ อันนี้เป็นกระทะเล็กนะครับกระทะที่เขาทำ ไข่กระทะนะครับกระทะเล็กๆ เอาละครับแต่งขอบอีกหน่อยนะครับ เพื่อมันกลมสวย เสร็จแล้วก็ใช้ไฟกลางอย่างเดียวนะครับ ไฟที่อยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่า รอบๆมันสุกหมดแล้วนะครับเหลือตรงกลางอย่างเดียว เอาละครับมาลองดูว่ามันสุกหรือยังนะครับเขย่ากระทะแบบนี้นะครับ ถ้ามัน ไม่เละแล้วมันเด้งตัวอย่างนี้นะครับแสดงว่า มันสุกแล้วนะครับเพราะเนื้อมันจะแน่นขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่คือสุกแล้วนะฮะ ข้างในก็สุกด้วยนะครับไม่มี ไอ้ดิบตรงกลางนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะหั่นเป็น9ส่วนนะครับ เนื้อแน่นมากครับ เพราะถ้าเนื้อไม่แน่นมันจะหั่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะแตกทันทีเลย เอาละครับมาลองดูครับ ลองทำมาดูนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ช่วย แชร์ต่อให้เพื่อนๆแล้วก็ช่วยกดติดตามให้กับรายการด้วยนะครับขอบคุณมากครับ